ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ประวัติผู้รับการประเมิน นางศิริพร ประภารัตน์ ตำแหน่งครู คศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบุรณาวาสหมู่ที่สี่ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนวัดโสภณาราม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ บรรจุราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้รับตำแหน่งครูเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบุรณาวาส หมู่ที่สี่ สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รวมอายุราชการ แปด ปี ห้า เดือน การปฏิบัติการสอนมีดังนี้ ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่ง ห้องหนึ่ง มีการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หก กิจกรรมต่อวัน ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า นางศิริพร ประภารัตน์ ตำแหน่งครู ได้รับมอบหมายหน้าที่จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบูรณาวาสหมู่ที่สี่ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม ให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ เป็นหัวหน้าสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบูรณาวาสหมู่ที่สี่ และเป็นครูประจำชั้น อนุบาลหนึ่ง ห้องหนึ่ง ครูเวรประจำวันจันทร์ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน การเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด ของทางองค์กร รวมทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ ทางกาย กิริยา และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ยึดหลักศาสนาในการดำรงชีวิต กระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่สอง ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกในวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ยึดมั่นตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์ของวิชาชีพ ประพฤติตนดี รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน ตอนที่สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผน จัดทำสื่อ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาและปรับปรุงการสอนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ตอนที่สี่ การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทั้งงานในด้านการสอน งานที่ได้รับคำสั่งตามที่ได้รับมอบหมาย ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบงานสอนอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนในด้านการเรียน และความประพฤติให้นักเรียน เป็นผู้ที่มีความรู้ ความประพฤติดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ดีแก่นักเรียน มีการทบทวนการเรียนการสอนก่อนเวลากลับบ้านเป็นรายบุคคลทุกวัน และร่วมงานการกุศลต่างๆ ด้วยความเต็มใจ ตอนที่ห้า การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน โดยติดตามข่าวสารในด้านการศึกษา ในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ พยายามศึกษาค้นหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร และเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ มีความรักความเมตตา ส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการแก่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนทางลบ ยึดหลักความสามัคคี รักษาระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน หวังผลประโยชน์สิ่งใดๆ ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้าได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำและศึกษาออกแบบกิจกรรมการเรียน กำหนดสื่อและแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆมาใช้ เพื่อประสิทธิภาพ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการจากต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอกอยู่เป็นประจำ สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการดูแลนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อที่จะได้ไว้วางใจในการฝากบุตรหลานให้มาดูแล สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ ด้วยการเข้าประชุม อบรม สัมมนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีคุณภาพต่อไป สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานแสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีการเสริมแรงให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจในการออกแบบการเรียนรู้ และนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม มีการจัดทำโครงการ โครงงานที่เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง มีความคิด จินตนาการ และความสร้างสรรค์ สามารถแก้ไขปัญหาเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ สมรรถนะที่หก การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน จัดทำระบบดูแลนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ มีการตรวจพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆ ช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมตามวัย สมรรถนะที่ เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน ภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน จัดให้มีมุมเสริมประสบการณ์ มุมผลงานนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม งานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานงานกับผู้ปกครอง ชุมชน ให้บริการทางสังคม ด้านวิชาการ แก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนอย่างเต็มระบบ มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ได้หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม มีลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติหน้าที่ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละ ประสบความสำเร็จตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย จนมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ คนเป็นครูมิใช่เป็นคนเก่ง แต่ต้องเป็นที่พึ่งยามผิดหวัง คนเป็นครูมิได้อยากเด่นดัง แต่ต้องให้ความหวังเยาวชน คนเป็นครูไม่ควรอวดเรื่องตัวเอง ถ้าอยากเก่งต้องให้ศิษย์ได้แข่งขัน รางวัลใหญ่หาใช่ถ้วยรางวัล คือศิษย์นั้นเป็นคนดีของสังคม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ